อันนี้ยืนอยู่เชียงของ ริมแม่น้ำโขง ท่าเรือ ด่านศุลกากรท่าเรือข้ามฟาก ด่านตรวจสินค้าตรวจคนเข้าเมือง ของวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ เดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวชื่อว่าเมืองอะไรไม่รู้นะ ตรงนั้นจะเป็นโขดหินกลางแม่น้ำโขง ตรงนี้จะเป็นสันดอนทราย เป็นสันดอนทรายเป็นเกาะกลางแม่น้ำโขง มีเรือสินค้าเป็นเรือ จากลาวบ้างจากจีนจากประเทศจีน ขนผลไม้มา แลกเปลี่ยนสินค้ากัน ท่าเรือเชียงของ จุดรวมพล ท่าเรือเชียงของ